สำหรับน้องๆที่ถ่ายภาพมาสักพัก คงเริ่มคุ้นเคยกับการตั้งค่ากล้อง การวัดแสง และการจัดการไฟล์ภาพระดับหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มา up level ด้วยการปรับรูปแบบบันทึกภาพจากไฟล์ JPEG เป็นไฟล์ เอ็น เอฟ RAW กันนะครับ พี่นันเคยแนะนำให้มือใหม่ที่เริ่มใช้งานกล้อง ให้ถ่ายภาพด้วยไฟล์ JPEG ด้วยความสะดวกที่ไม่ต้องนำไฟล์ไปปรับแต่งภาพในคอมพิวเตอร์ แถมไฟล์มีขนาดเล็ก บันทึกภาพได้อย่างรวดเร็ว และยังได้ภาพที่มีสีสันสไตล์ตามแบบฉบับของ Nikon โดยตรงครับ แต่เมื่อเพื่อนๆเริ่มคุ้นเคยกับการถ่ายภาพมาแล้ว พี่นันอยากให้ลองถ่ายภาพด้วยไฟล์ RAW บวก JPEG โดยการตั้งค่าที่ Image Quality และเลือก RAW บวก JPEG File Star เพื่อบันทึกไฟล์ที่มีคุณภาพสูงสุด จากนั้นปรับตั้ง Image Size โดยกำหนด RAW แบบ Large ครับ และกำหนดขนาด JPEG ตามต้องการ เผื่อไว้ใช้งาน เลือกได้แบบ Large Medium และ Small ปกติพี่นันเลือกใช้ขนาด Small ครับ ซึ่งบนกล้อง Nikon ซี หก ให้ภาพขนาด สามพัน คูณ สองพัน พี เอ็กซ์ หรือไฟล์ขนาด หกล้านพิกเซล ซึ่งเพียงพอต่อการนำไปแชร์ลงโซเชียลมีเดียครับ ข้อดีของการถ่ายภาพแบบ RAW ในกล้อง Nikon นั้น เราจะได้ภาพต้นฉบับ เอ็น เอฟ RAW ที่ดีเยี่ยมครับ เป็นไฟล์ที่มีวัตถุดิบของข้อมูลแสงมากกว่า โดยปกติไฟล์ JPEG นั้นจะบันทึกข้อมูลแบบ แปด บิต หรือเก็บข้อมูลที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบหก ระดับในแต่ละ channel ทั้งแดง เขียว น้ำเงิน แต่ไฟล์ เอ็น เอฟ RAW นั้นบันทึกข้อมูลแบบ สิบสี่ บิตครับ ซึ่งเก็บข้อมูลมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ระดับในแต่ละ channel ไฟล์จึงมีความยืดหยุ่นสูงมาก เมื่อนำไปปรับแต่งเพิ่มเติมด้วยโปรแกรมแต่งภาพ เช่น เปิดเงาในที่มืด เพิ่มความเปรียบต่าง เร่งความสดของสี หรือแม้แต่เรียกคืนข้อมูลที่หายไปในส่วนไฮไลท์ แก้ไขความคลาดสี และแม้แต่ความเบี้ยวของเลนส์ครับ นอกจากนี้เราไม่ต้องกังวลใจว่าภาพถ่ายมามืดเกินไป หรือเผลอตั้ง white balance ผิด เพราะด้วยไฟล์ เอ็น เอฟ RAW ของ Nikon เราสามารถปรับแต่งแก้ไขได้อย่างง่ายดายครับ พูดได้เลยว่าถ้าได้ลองถ่ายภาพด้วย RAW ไฟล์ และนำไฟล์ภาพมาปรับแต่งตามต้องการ จะติดใจ และรู้สึกเสียดายว่า รู้งี้ ถ่ายด้วย เอ็น เอฟ RAW ของ Nikon ตั้งนานแล้ว แต่มีข้อจำกัดที่ต้องรู้สำหรับไฟล์ เอ็น เอฟ RAW นะครับ ไฟล์นั้นจะมีขนาดภาพที่ใหญ่ขึ้น เปลืองพื้นที่จัดเก็บ แถมเราต้องมีทักษะในการปรับแต่งภาพในคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Lightroom หรือ Photoshop แต่ถ้าเราไม่อยากเสียเวลาปรับแต่งในคอม ควรทำยังไงดีล่ะ ขอให้ติดตาม อี พี หน้านะครับ พี่นันจะพาเราไปรีทัชไฟล์ภาพ เอ็น เอฟ RAW แบบจบหลังกล้อง ไม่ต้องง้อคอมพิวเตอร์อีกต่อไป พลาดไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ